เข้ามาเข้ามาไกลอะ
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับเฮาสามเอื้อยน้องอยู่ในซ่องของแม่นางเนาะ
เออ อืมแม่นางหรือว่าเอ้ยนางเราเป็นพี่สาวคนโตแล้วพี่น้อง
<laughs> แม่ พี่สาวคนโต
อืม
มื้อนี้
มื้อนี้แม่นางก็ได้หน่อไม้กระแสนมาจ้ามื้อนี้ได้มาจากท่าแขกจ้ะพี่น้องมาจากฝั่งลาว
เออ โอ
พอ้ดีมีหมู่มีหมู่เพิ่นข้ามมาซื้อของจ้ะ แม่นางก็เลยอยากกินแม่นางก็เลยสั่งให้เพิ่นเอามาให้จ้ะ
หน่อไม้กระสุกงามขนาดเลย
พี่น้อง
จัดหนักเลยจ้ะมื้อนี้
หน่อใหญ่แฮงเนาะปอ
อืม
จ้าหน่อใหญ่
งามงาม
อันนี้
งามงามแฮงจ้ะ
เฮายังบ่ทันได้ซ่อมได้อันนี้นะเดี๋ยวมาเบิ่งหน่อที่เฮาซ่อมเนาะ <laughs> สิได้ขนาดใด
เออแม่นเฮาซ่อมได้หน่อยหนึงแล้วพี่น้อง
อืม ซ่อมได้แล้ว
อ๋ออ่อนงามขนาดเลยหน่อไม้สดๆเลยหน่อไม้กระเสน
อันนี้เป็นตัวที่ยังบ่ได้ซ่อมเอามาเทใส่กะละมังให้เต็มๆเลยเนาะ
อืม
จ้า
ปอพี่น้องสวยจนพูนเลย
คักขนาดเลย
ลายงามแฮงจ้ะ
อืม
งามคัก
อ่า อันจักกิโลบ่นี่เอ้ยนาง
เออนางสั่งมาจากโลนี่เออนาง
สิบโลจ้ะ
โอ้สิบกิโลพี่น้อง
อืมหลายคักขนาด
แม่นางเสียมาเฮ็ดนึ่งใส่ถุงไว้อยู่จ้ะ
อืม
นึ่งใส่ถุงไว้กินให้กินให้มันได้กุ้มปีจ้ะพี่น้อง
<laughs> กินได้กุ้มหลายวันเลยพี่น้องเลยสิบโลพูอยากกินย่างใดก็ออกมาแกงสะดวกสำบาย
จ้า
หน่อไม้กระแส
เลยได้นี่
จ้า
นี่ฮะแซ่บอันดับอันดับหนึ่งของใน บรรดาหน่อไม้สาวสุกว่า
อืม
จ้า
รองมาก็คือหน่อไม้ไร่เนาะ
แม่น
แต่ว่าหน่อไม้กระแสนี่แซ่บสุดยอดพี่น้องแกงนี่หน่อเพิ่นสิอ่อนแซ่บใส่ผักสะ
หน่อไม้ไล่นี่แหละแซ่บ
มีแต่อันอยู่อันเมืองท่าแขกด้วยจ้ะหน่อไม้
แงะ
อืมแม่น
กระเซ็น
แม่นแล้ว
อยู่อันแขวงอื่นก็บ่มีจ้ะ
แขวงอื่นก็มีก็สิมีนิดหน่อยพี่น้อง
แม่น อืม
มีบ่หลายถ้าว่าอยู่เมืองท่าแขกนี่
อืม
หลายมันสิมีดงแบบว่าไปหาแบบว่าได้ออกมาเป็นสองสามกระสอบสี่ห้ากระสอบเลย
แม่นจื่อบ่เอ้ยนางเฮาตอนยังน้อยเฮาไปหาหน่อกระแสนไปขายเนาะ อาชีพอันไปหาหน่อไม้พี่น้องตะกี้ยังน้อยไปกับเอื้อยสองคน
หาหน่อไม้ไปขายจ้ะพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้กระแสนได้มาก็เอามากินแล้วก็เอาไปขายเนาะให้แม่เอาไปขาย หาหน่อไม้กระแสนหน่อไม้กระสะแล้วก็หน่อไม้อันไผ่ป่าตะกี้
หนึ่ง
อืม หน่อไม้ไผ่ป่า
หนึ่งจ้ำแจ่วก็แซ่บแซ่บได้นี่แหละ
อืม แม่น
มันสินัว
เวลาแกงนี่อัน ข้าวเบื่อก็สิเข้าไปในบองอันนี้ค่ะแซ่บๆได้
โอ้เนี่ยก็คือแม่ว่าเพิ่น
อืม เป็นเอกลักษณ์เลยนะนี่หน่อกระแสนอืม
เคยเล่าหั้นเด้ ที่ว่าอัน แม่เลี้ยงแล้วก็ลูกเลี้ยงแล้วก็ลูกแท้
เออ แม่น
ก็คืออัน หน่อไม้กระแสนเนาะเดี๋ยวสสุกสิให้เบิ่ง
แม่นเป็นบองทางในนี่
นี่ หน่อไม้กระแสนบ้องมาแล้วสิมีรูแบบนี้พี่น้องเวลาแกงแล้วข้าวเบื่อมันสิเข้าไปทางในรูนี่เนาะมันสิเต็มในบ้องนี่แล้วก็ส่วนหน่อนี่มันสิเข้าไปบ่ได้เนาะ
อืม แม่น
แล้วบัดนี้ อันแม่เลี้ยงนะเพิ่นฮักลูกตัวเองเนาะ แล้วเพิ่นสิให้ลูกเพิ่นน่ะกินแบบแนวแซ่บๆแนวแซ่บๆก็สิคือหน่อมันนี่เนาะ
อืม
ส่วนบ้องมันนี่ให้ลูกเลี้ยงกินเพิ่นว่ามันบ่ค่อยแซ่บปานใดเนาะ
อืม
บัดนี้แหละ อั ลูกเลี้ยงกับลูกน้าแหละแตกต่างกันพี่น้องกินหน่อไม้กระแสนนี่เนาะกินมาตลอดกินมาตลอดเนาะ
เออ
บัดนี้แหละลูกเลี้ยงนี่ตุ้ยพี่ดีงามเนาะส่วนลูกอันแท้ๆตัวเองผัดผอมมานะ
อืม <laughs>
<laughs> เพราะว่าอันมันสิมีข้าวอยู่ในอันหน่อไม้กระแสนี่เด้ลูกเลี้ยงกินแล้วมันก็สิ
แม่น อืม
แบบอิ่มแล้วก็อ้วนหั้นนะพี่น้องแล้วอันแม่แม่ก็งงว่าเอ้า
อืม
สมสมัยตะกี้มันข้าวข้าวมันน้อยนะพี่
อัน เนาะ
อืม
น้องข้าวมันน้อยเลยไปหาหน่อไม้มาแกงแล้วมีแต่ส่ำข้าวเบื่อนะพี่น้องเลยแกงเมื่อใส่
แม่นมีแต่ข้าวเบื่อ
อืม
กับหน่อไม้
อืม
ให้อันข้าวเบื่อมันหลายๆก็กินแบบนั้นนะพี่น้องก็อิ่ม
อืม
แม่น
คนสมัยตะกี้
อืม
บัดนี้แหละงงว่าลูกอันลูกแท้ๆผัดให้กินแนวดีๆเบิดผัดบ่ตุ้ยบัดลูกเลี้ยงผัดว่าให้กินบ้องหน่อไม้ผัดมีข้าวอยู่ทางในอันนั้นเพิ่นก็บ่รู้ว่ามันมีข้าวเข้าไป
อืม แม่น มีข้าวอยู่ในบ้องหน่อไม้
จ้า
เพราะว่าสมัยแต่กี้น่ะกินมันกินหยังกินแบบอาหารบ่มีข้าวเนาะ
อืม
แล้วมันมันผัดมีข้าวในบ้องนี้หน่อยหนึ่งผัดก็เป็นวิตามินไปอีกเนาะ
แม่น
ก็เลยว่าอ้วนหั้นนะพี่น้อง
อืม
เป็นอันมาแต่นิทาน <laughs> แม่หวาเล่าให้ฟัง
แม่นเป็นนิทาน แต่กี้ตอนเรายังน้อยหาบ่มีทีวีเบิ่งเดะ
แม่น
บัดนี้แม่เพิ่นแลมักเล่านิทานให้ฟังพี่น้อง
แม่นจ้ะพี่น้อง
กินข้าวกินน้ำตอนแลงแล้ว แล้วก็พากันมานั่งจุมกับแม่เนาะ ตอนนั้นก็ไฟฟ้าก็บ่มีเนาะ ตอนนั้นเราไต้ตะเกียงได้ตอนนั้นได้
อืมใต้ตะเกียง
แต่ตะเกียงสมัยยังน้อย
แม่ก็ อั่นเพิ่นไปตลาดเนาะ เวลาที่เพิ่นขายเครื่องขายของแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็สิไปยืนเบิ่งอันร้านที่เพิ่นขายอันแผ่นนั้นนะซุกแผ่นอันซีดีนะเพิ่นก็เปิดหมอลำเรื่องบ่หรือว่าเปิดนิทาน
เออ
แม่เพิ่นก็ไปยืนเบิ่งแล้วก็จื่อได้ล่ะพี่น้อง พอจื่อได้เพิ่นก็มาตอนแลงเพิ่นก็สิเล่าให้ลูกฟังเนาะแต่ละคน เพราะว่าเราบ่มีทีวีเบิ่ง พอฟังนิทานแม่เล่าแล้วก็เข้านอนพี่น้อง
แม่น
นิทานหยังแหน่สาวสุกจื่อบ่
อู้หลาย
แม่นางได้จื่ออยู่บ่
หลายนิทานพี่น้อง
หลายหลายเรื่องแม่นางหั้นบ่อยากจื้อปานใดจ้ะ
อืม
อืมหากอันให้คิดมาแล้วแม่นบ่ทัน
พี่น้อง
มีอันมี
จื้อ
อืม
นางผมหอมแล้วก็นางมโนราแล้วก็อันอันหยังอีก
อืม
โอ้ยหลายเรื่อง
หลายเรื่องจ้ะพี่น้องแต่แม่นางหั้นบ่จื้อเลย
อืม มักฟังแม่เล่านิทาน
ติดตอนยังน้อย
และก็
เล่านิทานม่วน
ต่อมาเนาะต่อมาแหละอันทางบ้านทางข้างอะนะเพื่อนบ้านน่ะเพิ่นแหละเป็นครอบครัวที่ว่าอันมั่งมีแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นแหละมีเงินซื้อทีวีเนาะ
อืมอืมอืม อืม
แล้วบัดนี้แหละเราน่ะไปขอเบิ่งทีวีนำเพิ่นเนาะ
อืม
แบบเห่ไปเบิ่งนำเพิ่น
แม่น
ไปเบิ่งคุมื้อพี่น้องเอ้ยแต่
อืม
แม่น
โชคดีแต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นคนที่แบบว่าอัน
นิสัยดีเพิ่น
อืมนิ
นิสัยดีเพิ่นก็
นิสัยดีจ้ะพี่น้อง
นิสัยดีเข้าใจเราเนาะแบบว่าบ่ได้ขี้ถี่
อืม อืม อืม
มีหยังก็แบ่งปันไปลิ้นนำอันลูกเพิ่นเด้เพิ่นมีลูก
อืมเพิ่นเอ็นดู
ไปเบิ่งหนังนำเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ตอนยังน้อยหั้นเบิ่งแล้วแล้วก็มาเนาะค่ำมืด
สามีกับเอื้อยหั้นนะพี่น้องวันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ไปหาของป่าไปหาอยู่หากิน บางมื้อก็อยากหยุดจักมื้อพี่น้อง เพื่อที่สิได้เบิ่งหนังอหย่างหนังพื้นเมืองเพคะพะยะค่ะหั้นนะพี่น้องติดขนาดเลย
หนัง
เช้าวันเสาร์วันอาทิตย์
หนังสังทองเด้
อืม ไปเบิ่งอยู่อันบ้านเพื่อนบ้านนั่นแหละ
อืมม่วนเนาะ
มักไปเบิ่งอืมลางมื้อก็อยากคัดแม่เนาะลางมื้อก็บ่อยากไปเด้พี่น้องหาอยู่หากินก็เดะอยากเบิ่งหนัง
บ่ไปก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยตอนยังน้อย
แม่นหั้นแหละ
เนาะ
อืมแต่ละคนก็รับผิดชอบหน้าที่ไผหน้าที่มันพี่น้องน้องกันหลายคนสามีกับเอื้อยเพิ่นเป็นพี่ๆคนโตก็ต้องออกไปหาอยู่หากินนะพี่น้องสองคน
ได้เจ๊น้องได้
เฮายังน้อยแต่เฮาก็ไปบ่เคยหลงป่าจักเทื่อเนาะตอนยังน้อยก็ดี
อืม
ฮู้เนาะฮู้ทางอยู่
เคยไป
ฮู้ฮู้
เนาะ
ฮู้ฮู้ทางไปทางมาอยู่เด้
ทาง อันสาวมีเพิ่นเป็นคนหากินบ่ค่อยหมานพี่น้องตอนยังน้อยนะจื้อว่าเฮาไปขุดจิหล่อค่ะ
<laughs> เป็นอะไร
ทางกิโลทางหน่อไม้สาวหมีอ่ะพี่น้อง
ไปขุดจิหล่อบัดนี้ไปหาหน่อไม้กะสมมุติว่าแม่ให้คนละกระสอบเนาะแม่บอกว่าเอามาคนละกระสอบเอื้อยหันเต็มจนบ่มีบ่อนใส่แล้วกระสอบนะสามีหา <laughs> สามีหันได้ประมาณอ่าประมาณบ่ได้ครึ่งกระสอบซ้ำอืมบัดนี้เอื้อยมาเบิ่งว่าเอื้อยสิชวนเมือแล้วพี่น้องเอื้อยเบิ่งป้าโตเฮ็ดแนวใดวะโตหาหน่อไม้แนวใดโตบ่เห็นบ่หน่อไม้คือยังบ่ได้วะ
บ่บ่เครื่องกระสอบ ได้หน่อย
<laughs> ตลกเนาะ
ฮะ บ่ได้เห็นแล้วไปหาบ่ได้เห็นโตไปหาแบบใดไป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 เบิ่งโตหานี่วะไปหาแล้วก็สามีก็เขี่ยแล้วพี่น้องเขี่ยหาแต่ตามดินเอื้อยแล้วบ่ว่าหาแบบนี้เฮ็ดใดสิได้โตก็เงยขึ้นมาแน่หน่อที่มันยาวๆบ่ได้กายหัวก็หักเอาโลดแล้วว่ะอ้าวบ่ว่าบ่ฮู้หักมาแล้วก็เอื้อยบอกว่าให้ตัดอันสั้นๆนั่นนะพี่น้องเอาบ้องมาทิ่มเฮาจังได้หลายเนาะเอามาเผานะพี่น้องหน่อต่ำแล้วเอามาต้มหน่อยาวแล้วเอามาเผาเนาะสามีผัด
อืม อืม แม่น
ไปหาเฮ็ดก็บ่เคยทันหมู่พี่น้องสามีค่ะ
หาบ่ค่อยเก่ง
อันไปหาเห็ดป
อืม
ไปหา
วกเด้
น่าย่างแต่ตามหลังเขา
หน่อไม้ก็บ่ทัน
ไปหาเห็ดปวกไผมาน
บ่ได้กิน
ป้าเอ้ยนางหมานขนาดหาเห็ดปวก
บ่ <laughs> เอ้ยนาง
หาหยังกะหมานเอ้ยนางหาขุดอันจิหล่อกาอ่าเคยมีผัดได้ประมาณสิบโตนี่เนาะเอ้ยนางหันโอ้ยสี่สิบห้าสิบลางเทื่อหันจะขี้รักเอ้ยนางได้ตอนนั้นจับมามามาเบิ่งแน่วะเอามาเบิ่งและกาลักไข่ออกแล้วพี่น้องแล้วก็จกเอาของเพิ่นมาใส่ของเฮาแล้วบัดนี้โอ้
บ่ <laughs> ตลกเนาะ
ตลกตอนยังน้อยอ่ะ
เอ้ยนางผัดเป็นคนไม่ว่าอันว่องไวหากินเก่ง
ไว
แม่น
ไว
ไว
ว่องไว
เป็นคนไวหากินเก่ง
เอ้ยนางนี่เพิ่นสิอันมักไปหากินนำผู้ใหญ่พี่น้องเพิ่นสิคือกันเพิ่นเพิ่นสิทันเลยทันผู้ใหญ่เลยตอนนั้นค่ะเพิ่นก็เลยอันลึงกันกับคนแถวแคมป์คนงานแล้วเพิ่นสิไปหากินดุเลยพี่น้องเอื้อยนะ
อืมแม่นแม่น เอ้ยนางนี่เพิ่นสิอันรู้จักกับแบบว่ารุ่นพี่หลายเนาะรุ่นเอื้อย
แม่นรุ่นพี่รุ่นเอื้อยหลาย
มักไปนำเขาเจ้าเลยพี่น้องไปหาเขาเจ้าพาไป
อืม เพิ่นมักไปหากินนำผู้ใหญ่
หาอยู่หากิน
เดี๋ยวสิซูมอันให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งหน่อไม้กระแสงามๆก่อนเนาะหน่อใหญ่ๆเนาะนี่พี่น้องเบิ่งไกลๆเลยเนาะหน่อใหญ่ๆตุ้ยๆเลยนี่
อืม อืม หน่อใหญ่ๆตุ้ยๆอวบๆเลยพี่น้องหน่อไม้กระแสนสดๆเลย
งามขนาดเลยนะพี่น้อง
สุดยอดเลยงามงามงาม
งามขนาดนี้
นี่
เพิ่นก็ซ่อมปอกมาให้แต่ก็ยังมีแก่พี่น้องเฮาก็เลยมาซ่อมมันออกเนาะพี่น้องนี่แหละตัดบ้องออกแล้วก็เอาอันแก่ออกเนาะ
งามคัก แม่น
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้มาหาแม่นางเด้อแม่นางสิแกงให้
เนาะ
มาเด้อพี่น้อง
กิน
<laughs>
เด้อ มาเที่ยวทางนครพนมมาแวะหาแม่นางเด้อแม่นางเพิ่นสิตุนไว้หลายถุงเลยได้อนี่พี่น้องมาแกงซุ่มกับเพิ่นเด้อ
เนาะ อาจ อาจสิได้อันเอาเมื่อต้นแม่หวาทางพุ้นอีกบ่จ้ะ
แม่น
เออได้เอามืออยู่
แม่ว่า
อัน
มัน
ก็ยังบ่ได้กินแกงได้ทางสวรรค์ยังบ่ได้ออกได้ยังบ่ได้มีได้
เออเจ็ดใส่ถุงให้
ปีนี้อันทางสะหวันนะเขตเซโนเฮาเนาะบ้านสาวซุกนี่ก็ยังบ่ทันได้กินแกงหน่อไม้กระแสนจักเทื่อปีนี้เนาะ
อืม
อันแล้วบัดนี้แม่เพิ่นได้ยินว่าพี่สาวเพิ่นสิสั่งอันหน่อไม้กระแสนมาเพิ่นว่า เอาเมื่อตอนเนี่ยเด้อจักถุงเพิ่นว่า
อืม
อันข้ามมาแต่ฝั่งลาวมาฮอดไทยแล้วบัดสิเอาเมื่อฝั่งลาว
เอากลับมา
เดินทาง
หลายโต
หลายต่อขนาด
โอ้เดินทางหลายมันไม่เกษตร
อืม ไผไผก็มักมักได้หน่อกระแสนี่
กิโล อัน อืม
อืมมัก
มันแซ่บอืม
แซ่บแกงมันนัว
แม่น
มันนัวแซ่บยอดมันนี่นัวนัวพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
อืม
สาวซุกมักแกงใส่ผักสะแงะหรือว่า
แม่น
หอมแย่เนาะ
แม่นแม่นมันสิเป็นอันหน่อไม้ที่แบบบ่ขมแห้งเราต้มให้มันน้ำแห้งแล้วก็ใส่น้ำยะนางแกงเลยพี่น้องบ่ขมหลายหน่อไม้อันนี้ค่ะ
แม่นๆ สำหรับสาวซุกนี่บ่แย่นได้แกงหน่อไม้อันนี้นะ
จ้า
แม่น
แซ่บ
บ้านเฮาสิแบบว่าบ่เย็นเนาะแต่ว่าบางคนเพิ่นสิต้มแล้วก็เย็นน้ำถิ่มน้ำหนึ่งก็ได้แกง
อืม อันคือมักบ่คือกัน
อืม
มักบ่คือกันจ้ะพี่น้อง
เฮาพันมักแบบยังมีรสชาติขมนิดๆอะนะพอได้รสชาติ
แม่นแม่น
พอได้รสชาติวิตามินเนาะแม่สองสาม
ตอนนี้เฮาก็พากันซ่อมหน่อไม้แล้วแล้วพี่น้องนี่เต็มกระซามเลยเนาะเกือบเต็ม
แม่นได้หลายเลยอืม
อันนี้คือเป็นอันเศษที่ว่าเฮาซ่อมออกมาพี่น้องป๊าดโต
ประมาณ
มันแก่หลายขนาดพี่น้องหลายเติบ
หลายเติบเนาะ
ประมาณได้ห้าโล
นี่ งามขนาด
อืม
เปลือกมันซ่อม
ตัวใดห้าโลเปลือกบ่เปลือก
เปลือกมัน
พอเปลือก
หัวเปลือกหัวหมู
อันนี้ บ่ฮอดห้ากิโล ประมาณสามสี่กิโลสามกิโลป้าพี่น้องงามขนาดเนาะโอ๊ยเดี๋ยวให้พี่น้องจี้เบิ่งก่อน
งาม
งามงามสมแล้วอ่อน
อ่อน เอาไปเฮ็ดเมนูหนึ่งจ้ำแจ่วส้มบักนาวเนาะแล้วก็แกง
แกง
ๆแม่น
ป้าสุดยอด
แกงหน่อไม้ผัดกระแซ่บจ้ะพี่น้อง
สุดยอดเลยแกงตอนเที่ยงกับข้าวเจ้าป้า
ผัด
ผัดน้ำมันหอยบ่
สุดยอดเลย
อืมผัดใส่ไข่
อืม
อืม
ใส่ไข่กระแซ่บเนี่ยก็สิได้นึ่งใส่ถุงไว้
พี่น้อง นึ่งใส่ถุงไว้จักสิได้จักถุงเนาะก็น่าสิกุ้มกินแบบโอ้หลายเดือนเติบเนาะ
อืม
อืม
เอาไว้เฮ็ดกินสมใจแล้วบัดนี้
อืมสมใจอยากบ่ไว้นางบัดนี้
บ่ได้กิน
สมใจอยากเลยพี่น้องวันนี้
สาวซุกก็ยังบ่ทันได้กินป้าปีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้
เนาะ รอชมติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะพี่น้องว่าเอ้ยนางเพิ่นจะมาเฮ็ดคลิปหยังให้ชมแน่เนาะ
อืม
งามคักโอ้อยากแกงเด้เนาะตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าตะเวนกำลังสิค่อยค่ำลงแลงพี่น้องตะเวนแดงแดงกำลังสิตกดิน
อ่อนผักซ้อน
อืม
เฮาก็สิได้พากันเฮ็ดหน่อไม้ไว้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้แล้วเนาะ
จ้าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นางอยู่เด้อจ้า
โดยฝากเป็นกำลังใจให้แม่นางแหน่เด้อเพิ่นก็ กำลังเรียนเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง
จ้า
ให้ส่งกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้ออันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะ
อืม
จากช่อง
เป็นคลิปแรกของแม่นางจ้ะ
เพิ่นก็อาจสิแบบ มีความตื่นตื่นเต้นแน่พี่น้องเอ้ย สาวซุกก็ยังตื่นเต้นคือกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องสบายด
สบายีดี
บาย
พี่น้องนี่เลยนี่คือหน่อไม้กระแสนที่เฮาซ่อมแล้วเรียบร้อยกับเอื้อยแล้วก็ซ่อมกับน้องเนาะสามคนซ่อมนำกันแล้วก็อ่าล้างน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ถุงพี่น้องนี่ใส่แบบนี้เลยเนาะใส่ถุงสองชั้นแล้วก็เอาน้ำออกให้เบิดเนาะพี่น้องแล้วก็เอามานึ่ง นึ่งใส่ซึ้งแบบนี้เนาะพี่น้องแล้วก็ให้มันสุกเรียบร้อยแล้วเฮาก็สามารถเก็บไว้กินได้ดนได้หลายมื้อหลายอาทิตย์เลยเนาะพี่น้องสามารถเก็บไว้กินได้นานๆเลยค่ะขนาดพี่น้อง อันนี้ก็นึ่งได้ประมาณชั่วโมงแล้วพี่น้องรอให้มันสุกเนาะให้มันสุกคักๆเนาะเราจึงได้เก็บไว้มันจังบ่เสียนะพี่น้อง แล้วก็ ซึ่งต่อไปเนาะเราก็สินึ่งตัวนี้เนาะพี่น้องตัวนี้ก็ รอนึ่งคิวต่อไป <laughs> เพราะว่าได้หลายถุงเลยมื้อนี้หน่อไม้สิบกิโลเนาะ หน่อไม้กระแสนสิบกิโลได้ตั้งหลายเลยนี่ หอมหอม นี่เลยหน่อไม้ เอาหน่อไม้อ่อนๆขาวๆ อ่อนซ้อนขนาดเลยพี่น้องสาวหมีก็เป็นคนมักกินแกงหน่อไม้เนาะ มีหน่อไม้มาตุ๋นไว้แกงได้หลายเถื่อเลยคักขนาดเลย เฮากับเอื้อยกับน้องเฮาเนาะเป็นคนมักกินแกงหน่อไม้พี่น้องก็เลยซื้อมานึ่งไว้เก็บไว้โดนๆอยากยามใดก็ออกมาแกงพี่น้องแกงแล้วก็กินซุ่มกันเนาะหลายคนแฮ่งแซ่บ นี่เลย